สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวชั้นวางหนังสือครับ เดี๋ยวไปประกอบกันดีกว่าเขาส่งมาเป็นกล่องแบบนี้
เริ่มแรกนะคะ เราก็แกะกล่องค่ะ เช็คของว่าได้ของครบไหม มีไม้กระดานนะคะ สองด้านแล้วก็มีชั้น โอเค ของครบค่ะ เตรียมตัวประกอบนะ อุปกรณ์ครบแล้วเราก็เตรียมตัวนี้นะคะ ใส่จอยนะคะ ตรงรูที่เขาเจาะมาให้นะคะ พอใส่จอยตามรูที่เจาะไว้จนครบแล้วนะคะ แล้วก็มาประกอบตรงชั้นนะคะ ของหนังสือให้ได้ตามรูปเลยค่ะ หลังจากที่ประกอบในส่วนของชั้นวางหนังสือแล้วนะคะ เราก็มาใส่ตรงน็อตนะคะ ตรงขาของชั้น เพื่อที่จะได้ต่อกับตัวชั้นได้นะคะ ขั้นตอนนี้แม่แป้งอาจจะช้านิดนึงนะ เพราะว่าแม่แป้งใส่รูผิด ช่วงแรกๆจะงงๆหน่อย แต่ที่จริงเขาจะมาร์กไว้ให้แล้วอะค่ะ ตรงจุดตรงนั้นว่าใส่จุดไหนบ้าง มันมีหลายรูค่ะ แม่แป้งก็เลยแอบงงๆหน่อย เลยต้องถอดแล้วก็ใส่ใหม่อีกทีนะคะ ส่วนน็อตที่แม่แป้งใช้ใส่ก็จะเป็นน็อตตัวที่ชี้ตามรูปเลยนะคะ
อันนี้เราเตรียมตรงนี้นะคะ เอาน็อตใส่ให้ครบนะ อันนี้ก็จะประกอบตรงนี้ไว้ก่อน เราจะได้ประกอบ ตามนี้นะ มาประกอบต่อเลยนะคะ
ส่วนขั้นตอนในการประกอบชั้นวางนะคะ ก็จะทุลักทุเลหน่อยนะคะสำหรับแม่แป้ง เพราะว่า วิศวกรและโฟร์แมนคุมแม่แป้งเข้มมากค่ะ คุมแบบประชันชิดเลยทีเดียวนะคะ
น็อตเนี่ยค่ะ ตามจุดต่างๆให้มันแน่นนะคะ โอเค น็อตหมด
หมดเฉย
น็อตหมด ทำไงดี ทำไงดี โอเค เรามีน็อตสำรอง ดีนะที่บ้านเรามี ไป
ไปนะ
เราไปหาก่อน
ไม่เนาะ
น็อตไม่มี เราต้องไปหาก่อน
เอ๊ะนะ ในบ้านเราไม่มีนะ
ไม่มี ไม่มีอะไร หาน็อตก่อน โชคดีที่มีน็อตเก็บไว้ โอเค เดี๋ยวไปต่อเลยค่ะ
น็อตที่ใช้นะคะ ความยาวต้องไม่เกิน1นิ้ว แต่ถ้าจะให้ดีควรใช้ครึ่งนิ้วนะคะ เพื่อที่ น็อตมันจะได้ไม่ยาวทะลุนะคะ พัสดุที่เอามานะคะ เขามีตัวฐานรองตู้นะคะ แต่ไม่มีตัวน็อตมาให้ แม่แป้งก็เลยต้องหามาใส่เอง โชคดีมากที่ที่บ้านมีอยู่ เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่เหลือก็เช็ดทำความสะอาดนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับขั้นตอนการประกอบชั้นวางหนังสือของแม่แป้งนะคะ โดยมีวิศวกรและโฟร์แมนคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ส่วนร้านค้าที่แม่แป้งซื้อมานะคะ แม่แป้งจะแปะลิงก์ไว้ตรงข้างล่างนะคะ เข้าไปดูได้เลยนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์เลือกช่องการที่ต้องการแชร์
กด ไลค์กดติด
กดติดตามและกดกระดิ่ง
ตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิป
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของแม่แป้งด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจให้แบรี่นะคะ